สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิกนะครับ ผมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกจะมาแกะนะครับผมบล็อกชุดใหม่ ชุดนางเอกหมอลำชำรัก ชุดนางเอกหมอลำชำรักใครนะจะเป็นเจ้าของชุด เมื่อเช้าโพสต์รูปภาพไปแล้วแต่ว่า คนคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยเดาไม่มีใครเดาถูกเลย เดาบ่ถูกเด้อเจ้าของชุดอีหลี
กลับมาไหม
ยังไม่มีใครเดาถูกเลยอ่ะคาดไม่ถึงหรอก เพราะว่าอ้วนเข็มขัดคาดไม่ถึง อันนี้ไม่กล้าปากแดงเพราะว่า กลัวมันเป็นชุดบรุสเพราะชุดนี้หลายหมื่นมากนะครับ ชุดนี้หลายหมื่นมากย้ำก่อน จากคุณโบศิลานันเต
ใช่พี่โบ
ห้องชุดโบศิลานันเด้อ
ราตรีศิรานันท์เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
โอ้โห ชุดใครเขาไม่เข้ามา ชุดนี้จะเหมาะกับคนที่สวย จะเหมาะกับคนที่เสียงดีอุ้ยเอาหุ่นมาใส่บอ
บอสข้าว
อุ้ยหนักมากจากโลนี่นี่นางเอกต้องสาวต้องสวยถึงจะแบกชุดนี้คือไหนได้นี่อุ้ยหนักมาก ประมาณห้าโล เอาสร้อยฉันเมฉันอยากมันหลุดเพียด
อย่าเด้อแต่เขาปากเขาปากเขาไม่ได้กาว
โอ้เอามา เอาชุดมาใส่หุ่น
ไหนนะอันหัวไทยอยู่ใส่ก่อน
อันนี้หัวมันนี่ข้างเทิงนี่
เออ
จำไรมันได้อยู่ ชุดใครอ่ะ ชุดนี้หลายหมื่นมากนะทุกคนตั้งใจ
มีซิปไหมคะ มีซิปไหมไม่
อ่ะจับมัน
ซิปข้าง
อ่าคือปูเปื่อยแท้แสดงว่าต้องเป็นสาว
บอลลูซิป
เอาลงเบา
แมนเอาหุ่นลงสีใส่หุ่นดูดีๆนะคะ หลุดซิปแตกแนวยากอีกเด้
การส่งกลับอีกบ่
อ่ะขึ้นมา
สุด
เป็นกับอนาถาสักหน่อย
หุ่นจำเป็น ผู้ใดขายหุ่นเด้อทักมาหาแน่
ตอนตอนนี้
ตอนนี้ขอนแก่น ว้าวอุ้ย
วิติดติดคอหน่อยค่ะติด
คนลุก คนลุกคนชัน
มัน
ปาดหน้านางเอกลอยมาเลยวะสุดจังซี่
นาพระเอกแล้วมาเลยตีผู้ใดนะ
ประเดิมห้องชุดใหม่เหรอ
อืม
หรือว่าเปิดร้านชุด
โอ้
พี่เดียวต้องอยู่นี่แหละ
เพราะว่า
อยู่สมองละเออนาตีเอ้ย
เอ
หนักมากค่ะกล้ามจะขึ้น
อ ใส่มันก็ดู
เก็บไปอีกให้มันเห็นเยอะๆอืม
เออยกขึ้นนะ ป๊าบนี่แขนปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แขนคนมันแขนเปลี่ยนปะยาวแท้สวยมาก ชุดนี้นะครับผมตั้งใจตัดให้กับใครบางคนที่จะมาสวมตำแหน่ง เจ้าภาพใครจ้างโตเกียวมิวสิกวงใหญ่ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน บอกแล้วคุ้มค่าแน่นอน
ดูใกล้ๆได้
วิทำไมเสืออย่างนั้น
เพชรสวยมาก
อันนี้คืออันนี้คือเย็บนะ อันนี้คือปักมือนะคะ ไม่
งานปักดู
ไม่ได้ไม่
ไม่ใกล้
ไม่ได้กาวนะ
งานปักนะครับ งานปักเลย อันนี้เป็นแบบลงแบบ
ใช
ระยะเลยคือว่าคือว่าอันลดราคาเราลดเพชรขึ้นจังติ่มคือเรา
่ เต็มคือกาวยางบัตหนามีโบ
ยางใบนาไม่ใช่โบซิล่านั่นนะครับ ผมเจ้าของงานเพลงอะไรนะ
โอ้
สวยอ่ะ ทุกคนดูนี่กับปลาแล้วดูดิ
บาด
อุ้ย
สวยจริงสวยจริง
ดูเห็นไหมครับ
นางเป็น
ใครจะเหมาะกับชุดนี้นะ
อุ้ย แต่หุ่นเล็กมากเลยนะ ต้องต้องเป็นคนหุ่นเล็กอยู่นะ
ใครอ่ะ
ต้องเป็นคนผอมสูง
ต้องจ่อยมากนะแสดงว่านางเอกคนนี้ไม่อ้วน
อืม
โอเคนะครับ รอติดตาม 8 ตุลาคมนี้นะครับผม โซจึ้งโซจุย
เลิศ